สื่อเกาหลีขอลงอวยลิซ่าหน่อยก่อนทำคาบาเล่แตกชาวเน็ตชี้รัวนะคะเห็นพ้องเป็นเสียงเดียวกันบอกแบบนี้ลิซ่าปารีสเงียบมากซ่อนตัวเก่ง สวัสดีทุกคนนะคะเรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันหน่อยกับเซตรูปนี้นะคะน้องลิซ่าได้มาลงค่ะนอกเหนือจะทำให้แฟนๆและสื่อตื่นตาตื่นใจแล้วสื่อเกาหลีก็ยังขอลงข่าวอวยชมหน่อยค่ะก่อนที่ลิซ่าจะทำคาบาเล่ที่ฝรั่งเศสแตกนะคะสื่อก็ลงอวยชมลิซ่าบอกว่าเป็นลุคที่ดูชิคแล้วก็โดดเด่นมากพร้อมกับความสมบูรณ์แบบนะคะทางแว่นตามีไลฟ์สไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ในส่วนของชาวเน็ตนี้ต่างก็เห็นพ้องตรงกันเลยนะคะต่างชี้เป็นเสียงเดียวกันต่างก็บอกว่ารองเท้าส้นสูงของลิซ่านี้ทำให้ฉันประหลาดใจนักลิซ่ามีรูปร่างที่ผอมเพรียวลิซ่ารักษาหุ่นของเธอได้ดีจริงๆความรู้สึกของสาวฮอตนี้เราไม่ได้เห็นเธอใส่แว่นนานแล้วนะเธอเป็นคนที่แต่งลุคไหนก็ดูดีมากๆสำหรับเธอโพสต์นี้ฉันยกให้สิบล้านไลค์สัดส่วนร่างกายของเธอเหมือนไม่มีจริงอยู่โลกใบนี้ฉันชอบลิซ่าสวมใส่รองเท้าส้นสูงบนเวทีเธอดูสวยมากเธอสวมใส่หลายแบรนด์รวมกันเธอดูดีสุดๆฉันชอบแว่นตาของลิซ่า ลิซ่าคือเธอตรงสเปคของฉันเลยนะเอาจริงๆเธอเหมือนกับออนนี่ลูกสาวฮอตฉันอยากให้เธอมีผมหน้าม้าอีกครั้งหนึ่งทำไมเธอดูสูงมากในเมื่อความจริงเธอไม่ได้สูงขนาดนั้นโอ้พระเจ้าช่วยลิซ่าเธอสวยจริงๆและเธอดูเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้ในชีวิตจริงลิซ่าเธอเก่งมากดึงดูดได้ทุกลุคเธอดูน่าทึ่งงดงามมากๆในส่วนของคาบาเล่นี้นะคะแฟนๆต่างก็นับเวลารอเลยละค่ะอีกไม่กี่อึดใจลิซ่าก็จะเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ในฐานะศิลปิน K-ป๊อป คนแรกค่ะที่จะโชว์ศิลปะชั้นครูนะคะอย่างอลังการสีสันตะการตานะคะในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ กันยายนนี้ค่ะนัดเวลาเลยนะคะ สิบเก้านาฬิกาตามเวลาฝรั่งเศสนะคะตรงกับเวลาไทยก็คือในวันที่ ยี่สิบเก้า ตอนเที่ยงคืนนะคะแฟนๆนี้เตรียมรอติดแท็กกันทั่วโลกกันแล้วค่ะณปัจจุบันนี้ปารีสฝรั่งเศสเงียบมากเลยนะคะหลังจากเจอตัวน้องลิซ่าที่สนามบินนะคะแล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเลยนะคะในปารีสแบบมีรูปภาพวิดีโอออกมาในส่วนของข่าวลือที่ว่าลิซ่าได้ไปร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดของเพื่อนสาวโรซาเลียนี้นะคะก็ยังไม่เห็นรูปภาพที่ชัดๆออกมาเลยละค่ะ ซึ่งเหมือนน้องลิซ่าอาจจะซ้อมเต็มที่นะคะสำหรับ ห้า รอบการแสดงนั่นเองค่ะเช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ